อาเขียนประโยชน์ พ่อพ่อไปป่า พี่เออพี่มีมีผ้าแม
เพราะพี่มีเสื้อผ้าสอเอือเสือไม่โทเสื้อไง
่ เอาใหม่ เอสพ่อไปป่าพี่มีเสื้อผ้า เออ แม่ถือโถยา ใบบัว ใบบัวดูภูผา เออ
ไม่พูดอาหรอก
เออ ภูผา มาหาใบโบก
อ้าว
อ่านเท่าน้องเล่น สะอาดน้ำ ตัวช้างไปอาบน้ำ จื้อสอสอแอสอสอแอนอแสนแสนสอแอนอแสนซอซออือนอจึงซึมเอกชื่นซออำจำสำเอกซ้ำ
ขึ้นถุงเท้าจังเลย
ซึนซื่นซ้ำ
ชำ
ซ้ำ
เย็น